ทำสิ่งที่รักแล้วทำไมยังไม่รวย สรุปจากอาจารย์บัณฑิตครับ ถ้าอยากรวยและสำเร็จ เราก็ต้องทำในสิ่งที่รัก แต่บางคนก็ทำแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่รวยยังไม่สำเร็จ มันมีเหตุผลหรือเปล่า จริงๆแล้วเขาก็บอกกันครับว่าให้ทำสิ่งที่รัก แต่มันยังมีอีก 3 เรื่องที่เขาไม่ได้บอกกัน ก็คือเรื่องแรกทำสิ่งที่ตัวเองรักมากๆทำแล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้ทำงาน แต่อย่าเป็นอุตสาหกรรมดนตรีครับ เพราะว่าการแข่งขันเนี่ยสูงมาก ต้องเป็นคนที่รักจริงๆ แล้วก็ทำให้มันรุ่งจนมีชื่อเสียงมากๆจริงๆ ถึงจะสำเร็จครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าอุตสาหกรรมดนตรีเนี่ยฟังฟรีดูฟรี เอาไว้เป็นงานอดิเรกดีกว่า ไม่ได้พยายามจนแบบเป็นอันดับต้นๆในประเทศหรืออันดับโลกนะครับ มันค่อนข้างยากที่จะมีตังค์ อันนี้เป็นคำแนะนำโดยตรงจากอาจารย์บัณฑิตที่อยู่ในอุตสาหกรรมดนตรีในฐานะ conductor อันดับหนึ่งของโลกมาบอกเองเลยนะครับ อันที่2คือสิ่งที่รักเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในกระแสทำเงิน หรือว่าเขายังไม่มีวิธีการที่จะสร้างเงินจากสิ่งที่รักได้ครับ ตัวอย่างสมมุติว่าถ้าเราชอบนอนนะครับ ก็ไปเป็นนักทดสอบเตียงไปนอนได้เลย หรือถ้าเราชอบอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็จะมีข่าวช่วงหนึ่งใช่ไหมครับที่มีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งเนี่ยเขาให้เช่าตัวเองไปเป็นเพื่อนไปยืนอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร ถ้าเราชอบคุยชอบออกหน้ากล้องก็ไปเป็นสตรีมเมอร์ไปเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้ ถ้าชอบจีบสาวจีบหนุ่มก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับความสัมพันธ์ การจีบผู้ชายจีบผู้หญิง ถ้าทำได้มาสอนผมด้วยนะครับ ถ้าชอบกินเนี่ยก็เขียนบล็อกเกี่ยวกับอาหาร ผมเคยเจอเป็นคนเขียนบล็อกอาหารเฉพาะทางครับ เป็นสูตรอาหารสำหรับคนที่อยากมีกล้ามแต่เป็นมังสวิรัติ ประเด็นก็คือเราต้องหาจุดเด่นจากสิ่งที่เรารักให้ได้ครับ ว่าเราจะเอาออกมาทำเงินได้ยังไง ช่วงแรกเนี่ยมันจะยังไม่ได้ตังค์เราเหมือนต้องลองไอเดียไปก่อน พอเราทำไปเนี่ยเราก็จะเริ่มจับทางถูก แต่ว่าช่วงที่เราลองทำเนี่ยถ้าเราเป็นสิ่งที่รักเนี่ยเราก็จะสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่เบื่อ หรือว่าไม่รู้สึกว่ามันเป็นงานแล้วมันขี้เกียจทำเราก็จะสามารถรักษาวินัยทำมันได้อย่างต่อเนื่องจนเริ่มเห็นผลลัพธ์เริ่มเห็นรูปร่างขึ้นมาครับ อย่างที่3คือ ขี้เกียจอย่างฉลาดครับ มีอีกหลายคนที่ทำในสิ่งที่รักเป็นธุรกิจ แต่ว่าสักพักก็เลิกไป เพราะว่า มันพ่วงมากับสิ่งที่เราไม่ได้ชอบด้วย อย่างเช่นเราอาจจะชอบเสื้อผ้า ชอบออกแบบเสื้อผ้าอย่างเงี้ย แต่พอทำไปเนี่ยมันทำเป็นธุรกิจแล้วเราอาจจะต้องมาดูเรื่องการเงินการบัญชีทำรายรับรายจ่ายทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำตลาดทำออนไลน์ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบหรือไม่ถนัดนี้ มันทำให้หลายๆคนทำไปนานๆเข้าก็ไม่ไหวนะครับ ให้เราเนี่ยโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ทำได้ดี อย่าตะบี้ตะบันทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบครับ เราเอาสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยไปจ้างคนอื่นทำหรือจ้างคนที่เขาเก่ง หรือคนที่เขามีความสามารถตรงนั้นทำถ้าจ้างไม่ได้นะครับ ก็หาวิธีให้เขามาช่วยเรา อย่างเช่น เปิดหุ้นส่วน แต่ถ้าเกิดเขาไม่มาร่วมหุ้นส่วนกับเราเนี่ยก็ต้องพิจารณาดูครับว่าเราเนี่ยความสามารถถึงพอแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่พอเนี่ยเราก็ศึกษาหาความรู้หรือเรียนรู้หาประสบการณ์เพิ่มเติมได้ครับ เดี๋ยวนี้โลกอินเทอร์เน็ตความรู้เนี่ยแทบจะฟรีทุกอย่างเลยอย่างที่เราเรียนรู้กันอยู่ หรือว่าวิธีง่ายๆเนี่ยเราลอกคนที่เขาทำคล้ายๆเราแล้วเขาทำแล้วสำเร็จ เราก็เอาวิธีเขามาใช้เลยก็ได้ครับ อะไรที่มันง่ายเนี่ยมันไม่ได้ผิดเสมอไปนะครับ อย่าเอาความเชื่อตอนสมัยเรียนมาว่าแบบลอกการบ้านเพื่อนลอกคนนั้นคนนี้มา หรือให้คนอื่นทำการบ้านแทนจ้างคนอื่นทำแทนเนี่ยมันจะผิดมันสามารถทำได้ในโลกของธุรกิจนะครับ ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ร่ำรวยครับ ฝากกดไลค์แชร์คอมเมนต์ติดตาม Subscribe นะครับ ผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับคริปโตการลงทุนธุรกิจออนไลน์สุขภาพกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลการพัฒนาตัวเองโค้ชหมูสวัสดีครับ